ดีเพลงดีทุกแนว
เสียงแห่งความสุขค่ะคุณผู้ฟังนะคะ ก็สำหรับข้อความที่ส่งมาบอกว่าวันนี้ขอเพลงรักเธอทั้งหมดของหัวใจให้พี่โกได้ไหมครับ ได้ค่ะคุณผู้ฟัง มีคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้ไปงานพี่โกไม่ได้เพราะติดงานไม่เป็นไรนะคะอ้อมเชื่อว่าใครไปได้ไป ใครไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราแล้วเขายังอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเขาอยู่กับเราทุกวันเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ฟังเขายังอยู่กับเราสำหรับอ้อมนะ เพราะฉะนั้นใดๆเรานึกถึงเรื่องที่ดีที่เรามีต่อกันได้ เราไม่ต้องไปพยายามหาคำตอบในสิ่งที่เราจะไม่มีวันรู้ดีกว่าเนาะแล้วเราก็ฟังเสียงเขาไป แล้วเราก็นึกถึงสิ่งดีๆกันไปนะคะ ก็ขอบคุณ มันอาจจะเป็นคำขอบคุณที่แทนกันไม่ได้ แต่เราก็ขอบคุณว่าขอบคุณที่คนรักน้องของเราได้ขนาดนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเพลงที่คุณผู้ฟังขอ เดี๋ยวเปิดกันนะคะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ